น้อง สบายดียามแลงพี่น้อง จับไก่ในคอก ต้มสู่ลูกสาว กินพี่น้องเอ้ย ใส่ข่า สิงไข่ ลงไป มาพี่ละ มาบอกแล้วละ ใส่หัวข่าแล้วใส่สิงไข่แล้ว สูตรเด็ดเนาะ ในครัวใส่ข่าใส่หัวสิงไข่ ต้มส้มๆเนาะ มะขาม มะขามนี่ ขามนี่ลงไปสองหมากแล้ว เกลือ เกลือบ่วงหนึ่ง ใส่เกลือบ่วงหนึ่ง รอแต่สุก
ตำแจ่วพริกแดง กินกับต้มไก่ สดฮ้อนๆ ลูกชายก็ไปดองพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งลูกดอง หาเงินสิซอยดองจนบ่ทัน โอ้ย แสบตา หัวผักบัว โอ้ย เอา เปิดให้นะ
เนี่ย
มาเบิ่งดู นี่ พวกมันลวกเป็นตาแซ่บ โพดกลาง โพดขอบจาง โพดกลางเค็ม โอ้ หอมพี่น้อง สูตรเด็ดในครัวเรือนนะพี่น้อง ไก่กับไก่ ไก่ต่อ หัวข่า หัวสิงไข่
ใบมะกรูดอยู่
ใบมะกรูดอยู่ใส่
อยู่ตู้ไปจกเอาโลด
เบิ่ง ครับ เออ
เอาขาหัวจนหยง แต่ก็กินหาที่ดาก
เนี่ยฮะ
อืม
หดต้นไม้ตั้งแต่4 โมงพี่น้องจน6 โมงครึ่ง
จะโหด2 ชั่วโมง
เกิดสิหดแล้วท่านผู้ชม มันเป็นของคอย
เอาน้ำ ได้แล้ว ได้หนึ่งน้
แม่นรถ อุ้ยแป้งนัวเบิดกินท่านผู้ชมช่วยด้วยอ้าย แป้งนัวเบิดท่านผู้ชม
เบิ่ง พักก่อน
ช่วยด้วยช่วย
ตักจังนั้นตาย เอาลงไปกินอยู่เพื่อนใหม่ไว้พี่น้องเลย
เดี๋ยวไปจะไปเอา
ไก่บางใหญ่เปื่อยไว้พี่น้อง
ใช่ใจมัน
นะฮะ
ใช่
อย่าเถอะนะ
ไก่บ่มีไตนึกว่าไก่ไม่มีไต สมแห้ง
มะครึ่ง มะขามบึก ต้มสมใส่ข่าหัวสิงไค ผักหอมพี่น้องใส่หอมนำ แล้วก็จะกินกับแจ่วหมักพริก ห้าว ซื้อมานำแต่นำแม่สาวเอื้อยเนาะ มันอาจารย์พี่น้อง กับมัน เพิ่นมาให้โลหนึ่งบ่เฮ้ย
2 โล
2 โล
ซื้อซอยเยี่ย2 โล
ซื้อซอยน้องสาวเพิ่น แซ่บๆนำกันพี่น้อง รอเบิ่งตอนกินนะพี่น้อง กินนะพี่น้อง ตักทีเดียว มาพี่น้องบ่ครบเนาะลูกชายไป กินดอง
ฮ้อนฮ้อน
อยู่บ้านทาโพพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม
เอาปลาลุงกินข้าวแลง
สิเลือตับมันเอานำ แม่ตักตับมันออกมาให้นะ
นี่นะ
ไตมัน ไตของ เอาไตเสีย ไก่บ่มีใสบ่เฮ้ยแล้วพอมันยังตาย
น่ะนี่ไก่
ใช่มันมีบ่
เพราะมันยังตายไก่บ่มีใส
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เห็นตับตัวตับออกมาแล้วห้ามด้วย
ตับปลาไป
ได้ได้ได้
อร่อยอยู่
ขนาดนี้ว่าคือว่าข่อยตากใส่
ไก่ป่าได้ไก่ต่อนะพี่น้อง เขาเลี้ยงไก่ต่อไว้ เอาผมไม่น่าอยู่ต้องกินเขาก็ มาต้ม มันคันได้เลยก็ลอย ไก่ต่อต้มสคาคือว่า
อยากจะแลกแก้
เอา เอาให้กูหันรถเหยียบแน่เลย
ต้มสคาโลด
เสียงใคร
เดี๋ยว
เขามาแต่งานดอง
อ่ะเออ แล้วก็ไป
ก็บอก
ค่ะ
พระ พระมาชัวเอา
อืม
พอมันแม่ไม่หาเส้นนั่น
ที่เราไปแล้ว หมูมาเอา หมูน่ะคือเพื่อนเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาลเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
บ้าต้มไก่มันจะไปใส่น้ำตาล มันอบ
แซ่บบ่ละ
เขายังเขาเรียกแบบ
สดสดสดหนักมันไม่มีแห้ง จับในเจียว
มันบอกคุณแจ๋ว เขาคุณแจ๋วอันหนึ่ง
อ๋อเป็นกดมัน
มองผม มองผม
พริกก็เป็นมาก
คัดกัน เอา โอ้ก็ขาใส่เบิดกอ ลวกปากก่อน
แม่ หดต้นไม้ เห็นความพ่อ ซับแก้ดิน เลาะขึ้นมานู่ดินเขาขางเฮือน คำหนูไม่ได้กินเนาะ เฮ้ยซับ
ย่างมาใจร่มเปื่อยคือเบนเปื่อย
ใกล้แล้ว ก็
แล้วจะเสร็จก็กินเนาะ เดี๋ยวจะกิน
คืนนี่ฝนตก เมื่อเยอะ คอยว่ามันสิแห้งไปปากไปปากไป
แห้งเถื่อ
เมื่อแล้วว่ามีดไป
เอาจะหนามหก
เพี้ยนนี่ก็ตกแล้ว
เอาจะเนี่ยเก็บอื่นกู
พี่ในต้องมือ
ปีนะบุญมันพ้นเนาะฝนตก จนอึ่งออก
อึ่งมันมาแต่ไส
อันนี้เดือนสี่สิบุญนันเฮงยังบ่พ้นบ่ตก
แม่ อึ่งมันมาแต่ไส
พื้นดิน
มันคือหัวคนตก
เอาหัวเนาะ มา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 
อยู่คือยาวเหมือนคนมาก
มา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  มามามา
อ๋อ เนี่ย คุณได้มาเลยจากอันซื้อตับเลย
มาไปมามา ไปกินข้าวไหมลูก
กินไม่ตายมันหรอ
อืม
ตับมาตักมาปลาเลย
ใช้ตับน่ะ
เจ้าเอา
เห็นเลยสิอ่ะ
เจ้าเอาลงของเรา
นี่น่ะ เอากินอะไรมา
พ่อแม่น่ะกินไต เจ้ากินตับ
กระทั่งมันข้าวแขวไต เนาะ
ผู้เฒ่าอะไรเนาะ
กินไปอยากกินข้าวอีแม่ เราไม่อยากกินไปนะ
ไปจัวกินไต เด็กน้อยกินไตนั้นปึกมันนะ แค่เจ้าคนจัวกินของแค่ เอ้า
ผัดเฮายังก่อน
ไปห่าวพอได้ลูก ผูกมันมานอนมาขึ้นนี่ผู
แซ่บ ไม่รู้
ไม่กูพี่
อืม
ทำกินละมั้ง โถมันกินตับกินไตละ อืม
ไม่ควรว่า
ห่วงผ้าขาว
อ๋อเดี๋ยวนี้
กูสิกลางหมุงถ่ายแล้วเนี่ยไอ้เช่นนี้
นี่นะ จับ
ต้องเห็นท้ายยาวๆ โอ้กลาง กลางมันจะลาย
ลองมือสีเท่าพี่น้อง
พี่นางเอ้ยสี่โตแมวกันนะ
นะ
ละเล่มเลย
จะเอาน้ำเผาแต่เที่ยง
บักม่อนบอกกล้าขึ้นเที่ยงบอกมัน
เออเถอะ
เยอะนะโอ้ย
คัดมือแล้ว
บักม่อนมันบอกกล้าขึ้นเที่ยงมันแมวเถ่าเจ้าละมายังวะ ลง
ต้องคือไม้
มันมามันบ่ได้ขึ้นไปกินบักม่อนนะหิว กินเรากิน แล้วมันหิว
อืม
จะมาผิวบแหละจะได้เป็นไหมห่าง
อีหอนป้าอีหอน
ดูแหละป้าผม แค่นั้นเห็นไหมลูกเขากินเท่าไหร่
มันยังไม่ได้เลยเอง มันไม่ได้กินข้าวกับน้ำ
อืม บ่อิ่มจ้ะ ไปยัง โอ้
โอ้จะมาคักแค่นะ แซ่บๆพี่น้อง ครับครอบครัว เก็บผ้าไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณเนาะสำหรับการรับชมพี่น้องเลยพบกันคลิปหน้าสบายดี
อิ่มละ